จากกำไรวันละดอลสู่สัปดาห์ละ เจ็ดพัน บาท สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเทรดอย่างเต่า อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับผม ผมได้ทำการโพสต์อันนี้ให้คุณผู้ชมดูไปแล้วนะครับผมทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ ก็ตามนี้คุณผู้ชมนะครับใน หนึ่ง week กับผม สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ตีกลมคุณผู้ชมประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ปัญหาที่แท้จริงก็ผมว่าทำไมหลายคนพยายามที่จะทำหลายคนพยายามที่จะเทรดให้มันได้วันเท่านั้นเท่านี้เพื่อที่จะให้มันพอกินรายเดือนครับผม แต่ปัญหาที่แท้จริงของคนส่วนใหญ่ครับผมก็คือหลายคนเข้ามาในตลาดเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราปั้นพอร์ตอยากรวยเร็วๆอยากซื้อซุปเปอร์คาร์ภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้สุดท้ายเนี่ยพอร์ตแตกเพราะว่าเครียดสะสม ความเป็นจริงที่เทรดอย่างเต่าพยายามที่จะพาคุณผู้ชมทำก็คือเราไม่ได้ต้องการหาเงินล้านในพรุ่งนี้ครับผม แต่ว่าเราต้องการหา cash flow ครับผม ไม่ว่าจะเป็น week ละ สองพัน week ละ ห้าพัน ตามที่คุณผู้ชมใช้เงินนะครับผมเพื่อที่จะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเลือกเวลาทำงานเลือกเวลาหยุดเลือกเวลาอะไรได้นะครับ เป้าหมายที่จับต้องได้คุณผู้ชมนะครับ เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะครับ ที่ผมพาคุณผู้ชมอะตอนแรกใช่ไหมเทรดอย่างเต่าเนี่ยกำไรสามดอลบ้างกำไรห้าดอลสิบดอลบ้าง แล้วก็เดือนหนึ่งคุณผู้ชมนะครับ แต่ก่อนที่ผมให้คุณผู้ชมดูอ่ะมันได้แค่ สามพัน มันได้แค่ไม่กี่ร้อย แต่พอเราเริ่มชินกับ position คุณผู้ชม มันทำให้เราอ่ะเทรดได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำคือไม่ใช่ไปเพิ่มสเกลในเวลาอันรวดเร็ว แต่ว่าไปเติม risk per trade หรือว่าเติมเงินสำรองให้มันพอ เบื้องต้นคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่อยากลาออกจากงานประจำหรือว่าอยากอะไรแบบนี้เนาะนะครับ อยากให้ลองเทรดให้มันได้ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆก่อนครับผม แล้วก็ลองเทรดให้มันได้แทนเงินเดือนได้เมื่อไหร่ แล้วค่อยลาออกครับผม การที่เราค่อยๆทำแบบนี้คุณผู้ชม มันเป็นไปได้ อยากให้ค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นไม่ต้องรีบนะครับผม เริ่มต้นนะครับเฟสที่หนึ่งที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับ มันคือการหาค่ากะเพรา มันคือการทำเป้าหมายเล็กๆนะครับ โฟกัสวันละหนึ่งดอลลาร์ วันละสอง วันละห้า แล้วแต่คุณผู้ชมใช้พอร์ตเซนใช้พอร์ตอะไรก็ได้นะครับ ใน part ของจิตวิทยาคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ารักษาเงินหนึ่งดอลไม่ได้ เงินพันดอลเราก็รักษาไม่ได้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ครับผม อี พี ต้นๆเนี่ยนะครับของซีรีส์เทรดอย่างเต่าเนี่ยให้ฝึกนิสัยอันเนี้ยออกมาให้คุณผู้ชมดูครับผมว่าทำยังไงทำไมผมถึงอยู่รอดในทุกวันนี้ชัยชนะเล็กๆที่สม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เฟสที่สองคุณผู้ชมหลังจากที่เราทำหนึ่งดอลลาร์ห้าดอลลาร์สิบดอลลาร์ได้แล้วเนี่ยแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะคุณผู้ชมต่อวันเนาะไม่ได้มีจังหวะเทรดทุกวันแต่ว่าพอเราเฉลี่ยเป็นรายวันเนี่ยอยากให้มันได้ ห้าถึงสิบ ดอลลาร์ต่อวันครับคุณผู้ชมเฟสที่สองคุณผู้ชมพอมันสม่ำเสมอแล้วเนี่ยนะครับผมพูดถึงยอดเงินก็จริงคุณผู้ชมแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดถึงการขยายใจ วันนี้ก็เลยจะพูดถึงการขยายใจครับผมว่าพอเราทำกำไรได้สม่ำเสมอแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่การ overtrade แบบหรือว่า over lot แบบหนักๆคุณผู้ชม มันคือการ ค่อยๆขยายใจ ตอนแรกคุณผู้ชม stop loss ของผมอ่ะสิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ใช่ไหม ให้ดูก่อนหน้าเนี่ยนะครับ สามสิบ บ้าง ห้าสิบ บ้าง แต่ว่ารอบนี้คุณผู้ชมต้องมีทุนสำรองครับ สมมติว่าคุณผู้ชมจะ เอส แอล รอบละร้อยดอลลาร์แบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมต้องมีขั้นต่ำ สองพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องปั้นให้มันใหญ่ๆแบบนั้นก่อน แล้วค่อยเพิ่มทีหลังนะครับ พอเราเริ่มรับความเสี่ยงได้ออเดอร์ละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์แล้วเนี่ยคุณผู้ชม เวลาเรา ที พี ครับผม มันจะได้รอบละ สามพัน รอบละ หกพัน รอบละ ห้าพัน แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องเช็คใจครับผมว่าเราโดนเหมือนแม่ถามใจตัวเองครับผมว่าลบ สามพัน หกพัน แบบเนี้ยแล้วยังสบายใจไหมนะครับ ถ้าคำตอบคือเฉยๆ แสดงว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เหมือนกับที่ผมเทรดตอนนี้คุณผู้ชม สามร้อย ห้าร้อย เนี่ย ผมโดน เอส แอล คือผมเฉยๆมาก เพราะว่าผมมีกำไรจากพอร์ตอื่นเนี่ยมาเลี้ยงอยู่แล้ว การเทรดที่แบบแบ่ง สามร้อย ห้าร้อย มาเทรดมันก็เลยเฉยๆคุณผู้ชม แน่นอนคุณผู้ชม ทุนขั้นต่ำคุณผู้ชมก็คูณ ห้าสิบ คูณร้อยกลับเข้าไป นั่นแหละครับผมคือทุนที่ back อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราเห็นโซเชียลมีเดียคุณผู้ชม ผมอ่ะบอกตัวเลขคุณผู้ชมหมดใช่ไหมครับผมว่าคูณ ห้าสิบ คูณร้อยเข้าไปอ่ะมันก็เลยอยู่รอดได้ แต่พอคุณผู้ชมเห็นบางท่านเขาแบบไม่ได้แสดงเงิน back ให้คุณผู้ชมเห็นอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าคุณผู้ชมอ่ะคิดว่าตัวเองมีเงินพันดอลลาร์ให้แบ่ง เอส แอล รอบละร้อยดอลลาร์พอเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เงินของคุณผู้ชมหมด แต่อันที่จริงคุณผู้ชม คนที่เขาอยู่รอดได้อะเขามีทุน back อ่ะหรือว่าทุนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยรอแก้ไม้เยอะมากนะครับเนี่ยแล้วก็เทรดแค่ สองถึงสาม ชุดต่อสัปดาห์เนี่ยไม่ต้องเทรดรัวๆก็ได้ ยกเว้นคุณผู้ชมจะเป็นสาย scalping ถ้าเป็นสาย day trade swing trade แบบนี้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ถือว่าผ่านนะครับคณิตศาสตร์ของความสำเร็จครับกำหนดความเสี่ยงครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชมนะครับ เอส แอล ได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ถึง สองร้อย ดอลลาร์อย่างสบายใจนะครับแล้วก็เลือกไม้เน้นๆครับผม risk reward ดีๆเนี่ยชนะ หนึ่งถึงสอง ไม้เนี่ยก็ถึงเป้าได้แล้วครับสูตรสำเร็จของมันคือความสม่ำเสมอ mindset แล้วก็จังหวะที่ดีนะครับกำไรนะครับเดือนละ สามถึงห้าหมื่น บาทเนี่ยก็ได้สบายๆนะครับเดี๋ยวซีรีส์ร่างทองเนาะตอนสิ้นเดือนใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับผมว่าเฮ้ยจังหวะเนี่ยผมไม่ได้เทรดเยอะเวอร์หรือว่าจำนวนชุดในการเข้าไม่ได้เยอะเวอร์แต่ว่ากำไรเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าได้เยอะสรุปเส้นทางสู่ความสำเร็จคุณผู้ชมนะครับเราก็เริ่มจากหนึ่งดอลลาร์ทำให้เป็นนิสัยแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยคุณผู้ชมนะครับเราก็จะอยู่ในเฟสขยายใจรัวๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทรดอาจจะเป็นคลิปสั้นเป็นคลิป short แล้วก็อัปเดตให้คุณผู้ชมฟังเรื่อยๆนะครับก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นคลิปยาวแล้วสำหรับซีรีส์เทรดต่างๆอาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆไม่กี่นาที key สำคัญของวันนี้คุณผู้ชมเรื่องเดียวเลยครับผมอย่างแรกคือสม่ำเสมอเลยเนาะสิบห้า อี พี ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงความสม่ำเสมอไปเยอะแล้วนะครับ อี พี นี้คุณผู้ชมก็เน้นไปที่การขยายใจนะครับพอคุณผู้ชมเทรดไปเรื่อยคือการขยายใจคุณผู้ชมมันแค่ฟังคือบางคนจะชอบแบบว่าเฮ้ยรู้แล้วแหละว่าต้องขยายใจรู้แล้วแหละว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ารู้ผ่านการฟัง รู้ผ่านการอ่านกับรู้ผ่านการลงมือทำสองร้อยออเดอร์สามร้อยออเดอร์คำว่ารู้แบบนี้ไม่เหมือนกันคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราแบบเทรดแบบ สี่ห้าร้อยออเดอร์ไปแล้วแบบนั้นแล้วก็เห็นค่าสถิติของตัวเองอะตาม อี พี ก่อนๆที่ผมสอนทำอะเราจะไม่ลุกลี้ลุกลน แล้วไอ้สัปดาห์ละ ห้าพัน สัปดาห์ละ สองหมื่น คุณผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ได้มาอย่างง่ายเลยแล้วก็ได้เรื่อยๆด้วย หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ค่อยๆเก็บเงินสำรอง สามถึงหก เดือนขั้นต่ำแล้วก็เทรดไปเรื่อยๆ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะหาเงินได้อย่างสม่ำเสมอแล้วคุณผู้ชม ช้าแต่ชัวร์รวยยั่งยืนกว่าการเสี่ยงดวงคุณผู้ชมนะครับ ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความเร็วนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมกลับไปขยายใจของตัวเองนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมขยายใจไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี recap อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับผมว่าอ่ะหลังจากนี้ก็ risk per trade ของผมเนี่ยจะเป็นรอบละ หนึ่งถึงสองร้อย ดอลลาร์แล้วเนาะนะครับ ก็จะได้กำไรเยอะขึ้นมาหน่อย บาง week ก็อะไร สามพัน บาง week ได้ หกพัน ว่าไปนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ